ไฟเขียวครับไฟเขียว
ขับรถเร็ว
อ้าว
สวัสดีครับสารวัตร
ขับรถเร็ว ห้าร้อย สองสี่สี่
ไอ้ลุง ประกาศจับ
ตอนนี้มีอยู่สิบสิบสามบาทอะ
ประกาศจับลุงแม็กข้อหาอุ้มพระเจ้านี่เขาต้องเป็นเทพเหมือนกัน
นี่พี่ม้าเอง
โอเคไปได้
มีใครเป็นตำรวจไหมครับพอดีมีปัญหาข้างในโรงพยาบาลนิดหน่อยครับ
เอาได้ได้ <coughs> ตรงไหนครับ
หมอไม่ยอมชุบอะครับคุณตำรวจ หมอจะเอาไงอาศัยเดียวได้หมดนะหมอถ้าหมอไม่ทำอ่ะ อะ
เอาผมมาแล้ว
ไม่โดนครับ
หมอ
ถ้าโดนแบบ
เพื่อนทำ เพื่อนทำครับเพื่อนโดนครับผมไม่โดน เพื่อนผม
อันนี้ต้องคุยกับหมอครับ
อ่านายเรียกหมอมาสิผมคุยให้
ขาหักครับ
ขาหนักก็ขาหักก็ใส่เฟือกครับ
ผมไม่ทำอะไรเลย
อ๋อเขาเขาห้ามช่วยใช่ไหมแสดงว่า
คนที่ทำครับ คนที่ทำครับคนที่ทำ คน
ไหนขอตัวค้นหน่อยครับผมลุกหน่อย แอปโร แอปโร คุณทรงผมแอปโรอยู่ไหมครับ
ผมขาหักอะทำไงอะ
เรียกหมอ
เรียกหมอ มีมีดใช่ไหมมีดติดตัวอยู่ปะ มีดติดตัวอยู่ไหมพวกมึงอะ
มีครับ
มีใช่ไหม
มี
มีมีดใช่ไหม
มีหมด
มีพี่
โอเค เผื่อตำรวจมาจับกูมึงแทงเลย
ผมพกตลอดบัตรประกันพร้อม
ประกันกูหมดละ แต่กูมี
ต้องขอไป
โอเค
พี่ เขาบอกให้ ทินทินครับ
แล้วพวกนี้มันคือใครอะใส่ชุดดำอะ ฮะ
ไม่รู้ลงแก๊งใหม่มั้ง น่าจะแก๊งใหม่อะลง ชื่อแก๊ง ชื่อแก๊งน่าจะนาคาพ่นไฟ
เขาไปใช่เหรอ
เขาบอกว่าไม่ไม่ลุกแค่นอนก็คุยได้ครับคุณตำรวจ
ฮะอะไร
เขาบอกว่าไม่ต้องลุกนอนก็คุยได้ครับ
เขาอยากนอนคุย
ว่าไงครับทรงผมเอลโล
ครับว่าไงครับ
เป็นไรครับ
คุณตำรวจครับ
ขาหักครับหมอเขาไม่ชุบเขาบอกแบ็คลิสต์อยู่ผมก็เลยนอนรออยู่ตรงนี้
แบ็คลิส
คุณตำรวจครับผมอยากถามว่าอันนี้คืออะไร
อะไรครับ อันไหน อ๋อนี่คือกัญชาครับผม
ผิดกฎหมายไหมครับ
ผิดครับแต่ว่า
ผมโดนยัดมา
ใครยัด
โดนยัดครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
คนนี้ยัดครับคนนี้
เสื้อเสื้อชมพู
เสื้อชมพูยัดครับ
ผมเป็นตำรวจผมยัดได้ไง
อ๋อพวกนี้คือนอกเครื่องแบบหมดเลยครับเป็นสายลับของผมเอง
อันนี้คุณสายลับตำรวจเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาเปล่าครับผู้เล่นครับ
อ้าวผู้เล่นเฉย
อ่าไหนไหน
ผมโดนยัดจริงๆครับ
ไหนๆก็มีเรื่องนอกเครื่องแบบบอกมาแล้วเออผมก็ยอมรับเลยแก๊งผมเป็น ซี ไอ เอ ทั้งแก๊งเลยครับ
เอาทำงานร่วมกันเหรองั้นเราไปเปลี่ยนชุดกันได้หมดเลยเดี๋ยวประเดี๋ยว
มาระหว่างประเทศอยู่
พี่
ปะเราไปเปลี่ยนชุดเราไล่จับยาเสพติดกัน
ได้ได้ได้ครับได้
เอาอันนี้ ซี ไอ เอ
แต่ตอนนี้มาจากเมื่อกี้นี้ผมเอาเออผมให้
แต่ตอนนี้ผมขาเป๋อยู่ครับ
โอเค เออมาจากที่ไหนกันนะครับ ซี ไอ เอ
ใช่ครับ ซี ไอ เอ
ทำมาจากที่ไหนกันนะผมมาจากลอสซันโตส
ผมมาจากบูทแคมป์ครับ
อ๋อบูทแคมป์หมอยินดีได้รู้จักครับผม
เห็นเห็นในคนที่เห็นในคนที่กระโดดอยู่นี่ป่ะครับ
ครับผม
อันนี้คืออ่าตัวแทนของเอลชาโปเห็นไหมหน้าเหมือนเลย
เอลชาโป
ใช่แก๊ง
เป็นตัวล่อเป็นตัวล่อ
เอลชาโปมันพ่อค้ายาเสพติดไม่ใช่เหรอครับ
คนขายยาเลย
มันคนขายยาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวใช่หมายถึงว่าเอามาเอามาเป็นตัวล่อไง
ไม่เกี่ยว
อ๋อมาตัวล่อไหนเอลชาโปอยู่ไหนอะ
นั่นไงยืนอยู่หน้าคนที่ใส่สร้อยเส้นใหญ่อะครับ
อ๋อคนนี้นะ
อ๋ออ๋อเอลชาโปขุดอุโมงค์ไปถึงไหนแล้วครับผม ไปไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน
ผมขาเป๋อยู่ครับผมต้องนอนชั่วโมงหนึ่งเขาบอกว่าเขาแบนอยู่
ไม่เป็นไรไปได้ ถ้ามันคุยไม่รู้เรื่องเราก็ใช้กำลังคุยเอาเราเป็นข้าราชการบอกเขาได้ว่าเราเป็นไอ้นี่ เดี๋ยวไปเรียกหมอมา
เอาก็เอา
เปลี่ยนเสื้อผ้ากัน
ผมผมเดินไม่ได้ผมบินไปก่อน
ฮัลโหลคุณหมอครับ
ครับ
หมอหมอ
เสียงจากไหน
คุณหมอ
ครับ
กรุณายกเลิกแบ็คลิสต์ให้หน่อยครับพอดีพวกนี้เป็น ซี ไอ เอ
อ่า
เอ่อมาทำงานราชการลับคือเขาพยายามบอกว่าทะเลาะกันเองเพื่อให้โจรเขาไม่สงสัยในตัวพวกเขาไง เขาเป็น ซี ไอ เอ ครับพวกเนี้ย
มันคือการปลอมตัว
แล้วพวกผมคือ ซี ไอ เอ เหมือนกันครับ โอเคนะครับ
สักครู่ครับสักครู่ครับ
ปะ
กด กดขอบกดกดขอบคุณยังไงครับ กดขอบคุณยังไงครับ
เดี๋ยวครับอ่าคุณตำรวจคนนู้นเขายังขายยังเป๋อยู่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดินได้
เออ
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับผม ข้างบน เดี๋ยวเอารถก่อนเอารถเอารถเอารถนี่ขโมยรถมาขโมยรถมารถ
ต้องบอกว่ายืมรถประชาชน
ไปเร็ว ไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขโมยรถมาขโมยรถมา สวัสดีครับคุณตำรวจ
ครับ
เออผมมาแจ้งอันนี้แม็กนะไอท็อปเหรอ
ครับ
เอ่อตอนนี้มีพวกปลอมตัวเป็นตำรวจเยอะแยะบอกว่ามาจาก ซี เอ อะไรไม่รู้อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวกำลังติดตามให้อยู่ว่าพวกนั้นคือใคร
พวกไหนอ่ะ
ตอนนี้กูกว่าจะโดนคดีก็จริงตั้งแต่เมื่อวานอ่ะแต่ว่ากูมาทำงานให้มึงนะเนี่ยรู้ปะเนี่ยต้องลดมีลดโทษไหม
นะ
ใช่เป็นสายตอนนี้มีกำลังพวกปลอมตัวเป็นตำรวจทั้งหมดเลย เป็นแก๊งอะไรวะอากาโอกะอะไรนั่นอ่ะ
นากาโอกะโอเค
ใช่
นากาโอกะได้ครับลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าอยู่ที่ไหน เอาเตรียมเตรียมกองกำลังไว้เลย
ได้ครับลุง
เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยครับ พวกเราไม่ต้องเปลี่ยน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  พวกเราไม่ต้องเปลี่ยน บอกมันดิบอกมันดิบอกมัน
ใส่ใส่ชุดไหนครับ
อ่าชุดตำรวจนะครับแต่งไงให้เหมือนตำรวจที่สุดอะ
ผมใส่เสื้อนี้เหมือนไหมครับคุณตำรวจ
ไม่เหมือนไม่เหมือนต้องใส่แบบผมเนี่ย
เสื้อเลขอะไรครับ
เดี๋ยวดูให้ครับ ยี่สิบเก้าครับผม ยี่สิบเก้าครับ เห็นไหมบอกแล้วเขายกเลิกให้แล้วเห็นป่ะ
โคตรเฟี้ยว
เดี๋ยวผมเป็นผู้ช่วยเองครับเดี๋ยวผมจดรอ
เดี๋ยวเขาไปจากคนเดียว เหรอ
สวัสดีครับ
อ่าตอนนี้ผมกำลังเจอคนปลอมตัวเป็นตำรวจครับผม
ครับ
มีหลายคนมากเดี๋ยวผมบอกจุดให้นะครับ อันนี้ผมจะได้เงินไหมครับ ผมคือแม็กแต่โดนประกาศจับอยู่ณตอนนี้
เอ่อลองครับพี่ท็อป พี่ท็อป เอ่อลุงลุงลุงแม็กถามว่ามีคนปลอมตัวเป็นตำรวจอยู่เขาจะช่วยเราเขาจะบอกจุดเขาจะได้เงินไหม เจอพี่ท็อปบอกว่าต้องปรับจากพวกเขามาให้ครับ
ตอนเหรอโอเค
ครับ
เอ้ยพวกมึงไปไอ้นี่มาดิไปหาจุดพวกทำงานผิดกฎหมายให้หมดดิเดี๋ยวตำรวจไปจับ
ได้เลย
ไปหามา
เอาไป
มาละ
ไปหาจุด
แต่งตัวให้หมดแต่งตัวให้หมดเราต้องปลอมตัวเป็นตำรวจให้เนียนที่สุดนะขอ
นี่นี่เราจะไปไหนครับนี่เราจะไปไหน
ไปจับพวกผ่าไฟแดง
อ๋อโอเคครับ
ไปด้วยครับ ไปด้วยสิครับ
มาสิมาสิ เปลี่ยนชุดด้วยเปลี่ยนชุดอะไรวะหน้า ชุดอะไรของเขาอ่ะ ถ้าเขาเอาชุดอะไรของเขาไปอ่ะ
กระโดดกระโดดกระโดดหน่อย
ฮัลโหลนี่ใครเนี่ยเสื้อขาว
ครับผม
ครับ
ชื่อชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อโดนัท
โดนัทขอดูบัตรประชาชนหน่อย
ไม่มีอะดิ
ไม่มีบัตรประชาชนได้ไงอ่ะ อ่าตำรวจจัดการหน่อยครับเขาไม่มีบัตรประชาชนเราต้องปรับเขานะ จัดการหน่อยจัดการหน่อย โดนัทไม่มีใบขับขี่
มีมีมี
ไม่มีไม่มีไม่มี
คุณเลขอะไรเนี่ย เดี๋ยวเอากี้ไปให้ เดี๋ยวให้ดู
กิฟได้ไงใบขับขี่มันกิฟไม่ได้ ใบขับขี่มันกิฟได้ที่ไหนอ่ะ อะ อ่าไม่มีใบขับขี่ซึ่งคุณขับรถมาไม่มีใบขับขี่ต้องทำไงครับค่าปรับถูกต้องใช่ไหม
นี่ไงโชว์อยู่เนี่ย
ไม่มีใบขับขี่มันเขียนว่า no license เนี่ย
โอ้โหอย่างชอบเลย
อ่าคุณหงฟ้าจัดการเขาหน่อยครับเขาไม่มีใบขับขี่เอาเงินมาห้าร้อย
เอาค่าปรับเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยครับห้าร้อย ห้าร้อยห้าร้อยจัดการเลยจัดการเลยนนท์อ่ะ เสื้อขาวอ่ะไปแล้วไปแล้วหนีไปแล้วแป๊บนึง ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน สุดเอ้ย เอามัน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 มันไม่เป็นกับขี่จับมันจับมัน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นู่นนู่นนู่นไอ้เสื้อขาวนู่นไอ้เสื้อขาว
เสื้อขาวเสื้อขาว
ต่อยเสื้อขาวต่อยเสื้อขาว
เสื้อขาวเสื้อขาวไปแล้วโอ้ย
โถ่เอ้ย
โอ้โหเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้เอ้ย
ไม่ใช่อันนี้เราพูดเดียวกัน เราพูดเดียวกัน เล่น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  เราได้เงินเลยเห็นเปล่าห้าร้อยอ่ะ
อ๋อ
อดได้เลย
ใช่ถ้ามันไม่จ่ายเราเราก็ปล้นอย่างเดียว กระทืบเป็นศพแล้วปล้น
อันนี้อันนี้คุณคุณคุณแต่งตัวตำรวจปลอมปะครับอ่าผมขอค้นตัวหน่อยได้ไหมเอ่ย
ได้นะไม่มีปัญหา เอาสิ
<laughs>
เอาสิเอาสิ
คุณมีสนับมือผมขอปรับคุณได้ไหมอ่ะ
อ่ะได้ให้หมดเลยสี่คนอ่ะ จริง
โอเคงั้นเราพวกกัน
ๆโอเคโอเคโอเคเราพวกกันไหมเราพวกกันนะ
โอเค
โอเค เราคือตำรวจปลอมทั้งหมดเลยเอาจริงอ่ะแต่เราหาเงินได้
ครับผม
นี่ไงเราก็ไปปล้นคนแล้วใส่ชุดตำรวจนี่แหละ
ขอตังค์ได้ปะ ขอตังค์หน่อยได้ไหมฮะไม่มีตังค์เลยมีอยู่สามร้อยเอง
เลขอะไร
ขอ
ขอสองแสนอ่ะ
ขอสองแสนได้ป่ะไปซื้อรถ
ไม่มีเลยอะแต่สองแสนอ่ะ
ขอสามแสนได้ไหมครับ
ไม่มีเลยสามแสน
ขอสี่แสน
เราเราก็ต้องทำงานสิแล้วเราอยากได้เงินน่ะ ทำงานปล้นเอาปล้นฆ่าอย่างเดียวเป็นกองโจร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสร้างคอนเทนต์เดี๋ยวผมไปขายยาให้แล้วเดี๋ยวมาจับ
<laughs> เดี๋ยวเราเป็นตำรวจแล้วจับได้ไงอ่ะ เราไม่ใช่ตำรวจ
ไม่ได้เหรอ
เอางี้เราเรียกค่าไถ่ไหมล่ะ
ได้เอาเดี๋ยว
อยากได้เงินไหมมันได้ทีละห้าหมื่นนะถ้าเรียกค่าไถ่อ่ะ
ใช่เหรอ
ไปงั้นไปเรียกค่าไถ่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแก๊งนากานากา
โหลแล้วถ้าผมมันมันมันไม่เจอคนทำผิดกฎหมายพี่แล้วผมผมปลอมตัวไปโพกัญชาเองได้ไหม
ไม่ได้ไอ้เหี้ยกูเป็นตำรวจปลอมไอ้สัตว์
แล้ว
จะจับมือยังไง
อ๋อ กันไม่ให้
แป๊บนึง
จับพี่ใช่ไหม
เออแป๊บนึงแป๊บนึง เอางี้รับปล้นกันดีกว่า
ได้ไปปล้น
ปล้นแล้วเรียกค่าไถ่
ไป
เดี๋ยวรอแก๊งนากาโอกะคนนึงครับ
โอเค
เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมไปตามให้
เราเราไปหารถก่อนเราไปหารถก่อนหารถได้ครบ
เอากี่คันเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปหารถบัสมาให้
เอารถสี่ประตูครับ อันนี้ชื่ออะไรหัวทอง
อ่าอีกคนนึงอยู่อ่าชื่อเพิร์ดครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับ เพิร์ด อันนี้ล่ะหัวฟ้า
พี่ติ๊กครับ
ติ๊กครับ
โอ้พี่ติ๊ก ทำไมไม่หล่อเหมือนแสดงละครเลยครับ
ผมไปป่ามาครับ ไปอยู่ป่ามา
พี่ติ๊กผมสีดำไม่ใช่เหรออันนี้ย้อมผมใหม่แล้วเหรอครับ
ไปอยู่ป่ามาครับไปโดนขี้ช้างมา
โดนขี้ช้า
เอาไงพี่ติ๊กเป็นคนปล้นละกันโอเคไหม
ไม่โอเค
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้อีกคนนึงมาด้วย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ติ๊กอะเป็นคนเรียกเรียกเงินจากตำรวจ เดี๋ยวผมอะเป็นคนสู้เอง
โอเค
โอเคไหม
ได้เดี๋ยวได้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 
เดี๋ยวเรียกหมอมารักษาก่อน ถ้าตำรวจมาเราต้องเพ่นนะอันนี้พี่ติ๊กไปไป แต่งตัวดิพี่พี่ไม่ได้แต่งตัวเลยแล้วพี่เอากระเป๋าอะไรมาเนี่ย
โนครับ
หมอมารักษาอยู่หน่อยครับมารักษาหน่อยครับ
พี่เดี๋ยวอ่า
ที่ไหนครับลุง
อยู่ร้านเปลี่ยนเสื้อครับ
งั้นเดี๋ยวไปโรงพยาบาลก่อนพอดี
อ่าร้านเปลี่ยน
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเรียก
มีแก๊งนากาโอกา
เสื้อ
หมอใช่
อยู่โรงพยาบาล
อยู่ข้างบนเลย
ตรงไหนยงโอเคได้ใกล้ใกล้กาลาดใช่ไหมลุง
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนแล้วครับ ใช่ใกล้ๆกับหลาดครับ
โอเคครับได้
เดี๋ยวเรียกหมอมาให้ละ
ไม่แก๊งแก๊งนากาโอกาอยู่โรงพยาบาลอ่ะพวกผมอ่ะอีกสองคนอ่ะ
เอาให้เขาให้เขาขโมยรถมาเดี๋ยวให้พี่ติ๊กไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วก็พี่แล้วก็คนเนี่ยหัว
โอเคได้ อ๋อเก่าจริงเก่าจริง
เขาจริงน่ะหัวเนี่ย
โอเค
ประกันอาวุธไม่มีผมต้องไปเอามีดครับ จะอุ้มผมหรือเปล่าอุ้มผมว่าอุ้มผมไม่ลงหรอก
พี่ติ๊กพี่ติ๊กไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยพี่
ไม่เปลี่ยน
เหมือนพี่ติ๊กอยากมีเรื่องกับผมอะเนี่ย
อ๋อ <laughs> พี่ติ๊กอยากมีเรื่องกับผม โอ้ย
พี่ติ๊กคิดดีหรอพี่ไม่เหมือนกันนะ
พอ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 
หมอช่วยหน่อยหมอ
ได้ครับ
เชี่ยตำรวจเชี่ยอะไรวะเนี่ยไอสัตว์หัวรถมาเชียวเลยเนี่ย
เรียบร้อยครับ
ฉีดยาหน่อยหมอ
เต็มครับ
ฉีดยาหน่อย
อ่าโอเค คนไหนบ้างลุงทั้งสองเลยใช่ไหม
เนี่ยผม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 เนี่ยแหละ
โอเค
อุ้ยเสื้อมันเลขอะไรอะครับ
ยี่ยี่สิบเก้ามั้งครับ
เรียบร้อยครับลุง
โอเคครับ
เลขหนึ่งห้าศูนย์ครับ
ฮัลโหลคุณตำรวจ
ครับ
กำลังพร้อมยังครับผมเจอแล้วอยู่ไหน
พร้อมครับลุงผม standby ไปละ
standby อ่าอยู่ไอ้นี่เลย หน้าที่เปลี่ยนเสื้อ
อ่าที่ไหนอะลุง
ทางกระลาดใกล้ๆกระลาดที่เปลี่ยนเสื้อกระลาดที่เปลี่ยนเสื้อกระลาดอยู่กันครบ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 เร็ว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 รีบมา
อ๋อโอเคโอเคเปลี่ยนเสื้อกระดาษ โอเคครับ
โอเคเราจะเรียกค่าไถ่
ได้เดี๋ยวรอแก๊งผมมาเขาเดินมาหน้าปากซอยแล้วสะดุดก้อนหินขาหักมาเมื่อกี้
โอเค พอแล้วพวกนี้เปลี่ยนชุดแล้ว ไม่รู้รู้ยังไม่เปลี่ยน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  เฮ้ยเปลี่ยนแล้ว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 สองคนไอ้สัส เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วสองคน ไอ้ท็อปมาช้ายังไงไอ้ท็อป เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยปล่อยกูลง
No. Ah! What the fuck? This is a de facto asshole right here.
ดีนะเขายังไม่เคยเห็นหน้าผมครับได้ยินแต่เสียง เขาไม่เคยเห็นหน้าผมครับ สบายอยู่ นะเล่นเอาสนุกครับทุกคนเล่นเอาสนุก หน้าผมหายบั๊กยังวะใส่ต้องนานแล้วเนี่ยเออเยี่ยมยอดหายบั๊กสักทีนึง โดนลากไปหมดแล้วมั้งน่ะ คิดไปโดนจับอีกอะ
อ๋อ อ๋อแสดงว่าเกมคนเดียว
ไปนู่นแล้วครับ
อ๋อแสดงว่าเกมคนหนึ่งเฮ้ยคนหนึ่งเฮ้ยนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
วิ่งหนีไปแล้วครับตำรวจ
เอ่อ เปียเดี๋ยว
มีอะไรกันนะครับผมคุณตำรวจ
ตำรวจปลอมมาลุงดูดิ
มีคนแต่งตัวเป็นตำรวจปลอมครับ
แย่มากอ่ะมันหลอกประชาชนอ่ะลุง
โอ้ตำรวจปลอมอ่ะ
เดี๋ยวผมขอทำโทษเขาเองครับ
เดี๋ยวผมทำโทษ ทางกฎหมายเองครับ
ผมรำผม
เขาลูกน้องผมครับ
ผมรำแก้บนอยู่อย่ายุ่ง
เขาลูกน้องผม
อ้าวต้องจับทั้งแก๊งแล้วมั้งเนี่ยคุณตำรวจลูกน้องเนี่ย
เขาแก๊งต้มตุ๋นไหมครับ
แก๊งต้มตุ๋นมั้งเนี่ยแก๊งต้มตุ๋นแล้ว
อ่ะถ้างั้นคุณเป็นหัวหน้าแก๊งใช่ไหมครับถ้างั้นคุณก็ต้องเป็นคนสั่งดิ
อ้าวอ้าวเรียบร้อยแล้วอ้าวอ้าวเรียบร้อยแล้ว
เอาแผนแตกเหรอ
เอาต่อยแล้วตำรวจ
ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ครับ
ทำร้ายกันเจ้าหน้าที่อารมณ์ร้อน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเอาขึ้นมาเร็วเอาขึ้นมา ขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้
ผมจะต่อยลูกน้องผมจะต่อยลูกน้องผม
แต่คุณต่อยผม
ผมจะต่อยลูกน้องผมผมกดผิด
เออเรียบร้อยแล้วทำลายเจ้าหน้าที่
ผมจะตบลูกน้องผม
ไหนคนไหนเป็นตำรวจจริงครับ คนไหนเป็นตำรวจจริงยกมือให้ดูหน่อย
ตำรวจเขาลืมคดีหมดแล้ว
ผมปล่อยคนนี้ก่อน แต่ผมไม่ปล่อยปลดปลดปลดมือนะครับ
อย่าขับรถตำรวจครับเดี๋ยวโดนแบนนะฮะอย่าขับรถตำรวจฮะ
ขับรถตำรวจไม่ได้ขับรถ
เอออย่าขับรถตำรวจครับระวังโดนครับ
ที่ไหนคนหนึ่ง
เอาตำรวจปลอมโดนกันหมดเลยมีหัวหน้าเป็นแกนนำ
ทั้งแก๊งเลยเนี่ยทั้งแก๊งเลยตำรวจปลอมทั้งแก๊งเลย
เขาชื่อพี่ติ๊กพี่ติ๊กพี่ติ๊กเป็นดาราเป็นดาราหัวหัวเนี่ยผมไปสืบมาแล้ว
เขียวว่านะ
ไม่ใช่
ไปครับไป
หัวน้ำฟ้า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 นั่นแหละเขาคือพี่ติ๊กพี่ติ๊ก
อ๋อพี่ติ๊กเจดพี่ติ๊กเจด
พี่ติ๊กเจดพี่ติ๊กเจดเป็นดารา
หนวดเข้าลุงลางเลยเหมือนเพิ่งออกจาก
ไม่ใช่พี่ติ๊กเหรอ
ครับผม
เอาพี่ติ๊ก
เอาพี่ท็อปตำรวจอีกคนนึงอะตำรวจอีกคนนึงอะ
พี่ติ๊กติดคุกแล้วเสียชื่อหมดเลยพี่ติ๊ก
จริงๆจะจับต้องไปจับคนขายเสื้อเนี่ยเขาขายให้ใส่อ่ะ
ใช่
ใช่ถ้ามันผิดกฎแล้วคนขายขายก็ต้องไปจับขายนะครับ
ไปนั่ง กันนะครับ
เออคนขายเสื้อเขาเขาไม่รู้หรอว่ามันขายไม่ได้อ่ะ
ใช่อันนี้เขามีขายเราก็เลยซื้อ
ผมว่าเขาสั่งทำมาแล้ว
ด้วย
เอานี่อันนี้อันนี้ก็อีกคนนึง
แจก
อันนี้ก็อีกคนนึงนั่นเนี่ย อืมเดี๋ยวเอาไปสอบสวนกัน
เดี๋ยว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 อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว
คนนี้คนนี้ไม่เกี่ยวคนนี้ไม่เกี่ยว
เอาอันนี้ไม่เกี่ยว ไปเดี๋ยวไปนี่งานสอนเราไปสอบสวนกัน
เสื้อเขียวเขาสั่งผมอะเสื้อเขียวสั่งผมเสื้อ
คนไหนครับ
ไอ้
เขียวเขียวไหนอะ
ผมผมเขียวสั่งผม
มีปินโตไหม
อ๋อคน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 นี้ใช่ไหม
ผมเขียวสั่งผมอะ
ผมผมไม่ได้สั่งผมไม่ได้สั่ง
จับแยกจับแยกจับแยกกันถามดิคุณตำรวจไปสอนอสิครับไปสอนอสิ
ต้องไป เดี๋ยวต้องไปเคลียร์ที่นู่นเลยป่ะ
ผมเขียวนี่ชื่ออะไรเนี่ยผมเขียวอะ
ต้องไปสอนอสัมภาษณ์ส่วนตัวแล้วครับว่าใครคือตำรวจปลอมใครเป็นคนสั่ง
อ๋อนี่เก่าจริง
ตำรวจลองหน่อยไหมครับ
ยืนขึ้นเลยครับยืนขึ้นแล้วคือเชิญขึ้นรถคันนี้
คุณต้องมีระบบระเบียบไม่ใช่มาสอบถามตรงนี้สิคุณตำรวจ ให้ผมเป็นตำรวจ
เอ้ยคุณตำรวจมีระเบียบปะเนี่ย เด็กใหม่
ได้คนละได้คนละ
ได้มาอีกหนึ่งคนครับ
โอเคไป
คนหนึ่งแล้วครับ
มาสอนอกัน
แยกถามแยกถาม
ยกขึ้นครับ
หัวหน้าครับผมเนี่ยผู้กระบวนการเนี่ย
คนนี้ผู้หมวดมาเนี่ยเลยหัวร้อนจัด
เอาไปสามคนเลย
ผมว่าคดีที่แบบมีการปล้นผมว่าพวกนี้ชัวร์เลยครับคุณตำรวจ
ใช่
คดีที่มีการปล้นกันต่อเนื่อง
ใครเนี่ยที่เองพูดเนี่ยเองเป็นใคร นั่นสิ ก็คิดดูค่าโรงพยาบาลยังไม่จ่ายครับ
พอโบขึ้นมาพอโบ
โรงพยาบาลแล้ว
อ้าวตำรวจ
เหือบึ้มแล้วบึ้มแล้วยังไง โอ้ยดูท่า
ไอ้ไฟไหม้ตาย
ไอ้บ๊อบไอ้สัตว์
ไอ้ไฟไหม้ตาย
ผมรีบจัดครับตกใจ
รถแก๊งผม
กลัวไป โดนดี
งคนหนึ่งคนหนึ่ง เฮ้ยพวกเราไปเรเบล
จุก
เรเบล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 
กูอีกแล้วเหรอ กูอีกแล้วทำไมต้องเป็นกู
ผบขึ้นรถมาขึ้นรถมาจะไปด้วยไหมถ้าจะไปด้วยขึ้นรถมา
เจ็ดหนึ่ง
ทำไมตำรวจแก่จังอะครับ
ผมไม่ใช่ตำรวจครับผมผมชื่อแม็ก เนี่ยตำรวจอยู่ในรถเนี่ย คาตีนอยู่เนี่ย
ทำไมต้องเป็นกูด้วย